ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับพานทือบ้าวมีและก็ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม เตรียมตัวพี่น้อง ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับไฟบ่ท่านได้เอาออกย้อนหยังบ้าวมีมาดักพานทือมานอนด่าพานทืออยู่หน้าเฮียนพี่น้องผมเอาหมอแบตมานำเกินว่าแจ้งโคโลแจ้งบ้าวมีว่าสิบ่ไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องผมมื้อคืนช่วงเช้าตีสี่บ้าวมีพอเหนือขึ้นมาฟ้าครึ้มพี่น้องฟ้าครึ้มคือฝนสิตกเนาะพี่น้องเนาะไปกัน ไปกันพี่น้องผม ต้องมาถ่าถ้าเวลาประมาณตีสี่กว่าได้หมอแบตน้ำก็เลยบ่ได้เอาออกจากหัวเนาะพี่น้องเนาะเอาไปกันเรื่อยๆ ไป ไปยามตุ้มปลาไหลอีหยังขัวบ่ขัวเลย ไปพี่น้องผม เอาพี่น้องผมมาฮอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาฮอดจอดถึงแล้วถ้าไปเบื้องหลังแรกกันอยู่นี่คืออยู่ไสบ่มีบ้าวมีบ่ฮู้ไป น้ำคุณบ่
ตีงพร้อม
อุ้ยน้ำคือคุณแท้
ตีงพร้อม
เฮ้ยเดี๋ยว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  น้ำตีความเออเอาออกรวดพันเถอะเอาออกเอาออกไม่เอาออก เฮ้ย
ว่ามันติงปานบ่
หึ
มันติงปลาเข็ง
ทิ้งไปเชียงจังไดบ่ฮู้ละไปทำกันหลังแรกพี่น้องผม ตุ้มกบของเฮานะพี่น้องเนาะหลังจากที่เฮาใส่ไปแล้วค่อยๆเปิด ค่อยเยอะเปิด ถือบ่เนาะพี่น้องหลังแรกเห็นกันสดๆ แฟนครับติชมแนะนำเข้ามาได้เด้อครับเด้อว่า โอ้ยจริงความผ่านที่อุตส่าห์ว่า
นี่ตัว
เอาถือกพี่น้องผม <laughs> ว่าได้เฟกเนาะผ่านทื่อเนาะมีรอยยิ้มจากใบหน้าผ่านทื่อแล้วจักตัวผ่านทื่อ อุ้ยคือตัวใหญ่ครับเจ้า อ้าวเอ้ยกบอยู่พี่ตัวใหญ่พี่น้องผม อุ้ยหมานพี่น้องผมโอ้ยตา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 ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้ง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  ตัวหลังละตัวกับพ่อว่าได้คิดหยังไรขอเบิ้งแน่ขอเบิ้งแน่มันติดออกว่าได้หรอก กบคักคักพี่น้องสองตัวสามตัว
โอ้ปานนั้นบ่
สามตัวกับกบน้อยนั่นเด้เห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะเห็นกันชัดชัดเจนเจนแล้ว เป็นจังไดพี่น้องผมโอ้ยหลังแหลกกับมันแล้ว สะใจสมใจพี่น้องแฟนครับที่ขอมาเด้อครับเด้อเฮียไปเขียงบ้ามีวานเอาใส่โลดสิบ่ถือก มันหมานปานนี่พี่น้องเอ้ย ถือคู่หลังได้แม่เนาะ โอ้กบใหญ่กว่าอยู่เราอีหมองเนาะ คุณน่ะ โอ้พี่น้องสามตัว
สองตัว
สองสมองตัวน้อยๆหนึ่งว่านี่
เสียจาน
เห็นโอเฉียดจ้าเป็นยังไงหลังแรกหูซื้อว่าเป็นยังไงถ้าผ่านเถอะ
โอ้ผ่านผ่าน
ผ่านว่าสั่นพี่น้อง หลังแรกกับผ่านแล้วเอาไปเรื่อยๆพี่น้องผมแนวนี้ มันได้แนวนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ยบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนน้ำห่วยห้องเฮา ให้หน้าสาโทไป ไปกันต่อ ยิ้มเปื่อยเปื่อยตัวเราเพิ่นได้หลังแรก เขามีทั้งเบิดเจ็ดหลังเนาะ มีทั้งเบิดเจ็ดหลัง ไปบ้ามีครับบ้ามีบ่กล้าลวงยามของเพิ่นก้อนดอกพี่น้องเอ้ย มองนี่บ่วะ มองนี่ตัวเอา นี่หลังที่สองหลังแรกถึกหลังที่สองก็สิถือคือเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หลังที่สองอยู่ใส่ให้ผ่านถือมาพี่น้องผม ด้วยความตื่นเต้นและเล่าใจ
มิดมิดเลย
โอ้ยน้ำคือนิ่งเดี๋ยวผ่านถือมันสิถือบ่
โอ้โห
น้ำนิ่งน้ำนิ่งพี่น้อง
เบิ่งก่อน
โอ้บ่คือไว้หลังนี่ เบิ่งกันใกล้ๆน้ำกันพี่น้องผมยามกับยามน้ำกัน
มีตัวหนึ่ง
มีตัวหนึ่งพี่น้องผม ได้อีกตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ถือกพี่น้องผมนี่ก็ได้ ว้า โอ้ผ่านถือเยี่ยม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 
แต่หังบ่ตัวใหญ่เนาะ
เขาก็สิได้เที่ยวแล้วเคาะหน้าบ้าวเกาหลีแล้วพี่น้องเด้อหน้าบ้าวเกาหลีเขาได้สองตัวพี่น้องผม
บ่ตัวใหญ่ตัวนี้
บ่ตัวใหญ่บ่เป็นหยังว่าถ้าเป็นกบเอาเอาคือเก่าเพื่อสิทิมบ่ หน้าบ้าวเกาหลีเด้อพี่น้องเด้อได้กบสองตัวเดี๋ยวไป รุ่นกันอยู่หน้าคุณไผ่ทุ่นบาทนี่ ไอ้ไผ่ทุ่นเฮา
เท่ก่อน
เทเทเทลงถือคู่หลังพี่น้องผมฉายาพ่านถือตุ่มอ่ากบดับเนาะพี่น้องเนาะ ฉายาพ่านถือกบดับถือคู่หลังพี่น้อง อ่าที่ไม่ก่อน ไปพี่น้องผมนำไป หน้าของไอ้ไผ่ทุ่นแล้วเด้อครับเด้อมื้อนี้ โอ้ยบ้ามีบ่กล้าดูถูกบ่กล้าหยังผ่านถือเด้อแนวนี้พี่น้องเอ้ย บรรยากาศท้องทุ่งนา หลังแรก เป็นจังไดเบิ่งดูผ่านถือ
โอ้ยเป็นเลย
สิเข้าบ่เลย
มิดมิด โอ้ยมิดเลยหลังนี่
บ่ถือพี่น้อง ท่านใดมีสูตรเด็ดสูตรใดบอกได้เด้อพี่น้องเด้อ ผ่านถือแล้วว่ามองนี่ละเฮ็ดจังไดก็บ่พลาดว่าซั่น เออบ้าวมี บ้าวมีก็ยังว่ายังว่า ทางยางนี่เป็นจื้นน้ำค่ำเด้อพี่น้องเด้อน้ำอ่าขั้นไข่นั่นพี่น้อง แต่ว่าเฮาบุกเฮาลุย อย่าฝ่าวเด้อให้เบิ่งนำแน่ ยางบ่ทัน
บ่ถือคนหกเลยครับ เปลี่ยนไหน
จักแล้วผ่านถือเคยใส่จังใดใส่
ก็มันยืนสี่อยู่ดิ
เอาแถวนี้บ่มีสำบ่หลังจักหลังบ่ โอ้ เดี๋ยวรุ่นน้ำกันพี่น้อง น้ำบ่ขุ่น
บ่มี
น้ำบ่ขุ่น บ่มีอีกพี่น้องห่วย นั่นตัวล่ะ เป็นสูตรใดน้อพี่น้องผมบาดนี้
นี่ก็อยู่แถวนั้น
อืมแสดงว่า มันเป็น หมองมันจังสี่แล้วเฮาต้อง เปลี่ยนแปลงและพัฒนาปรับปรุง
ผมมาใส่
เฮาก็บ่ เอาหลังนี้พี่น้อง
บ่มีอีก
อ่ะ
<laughs>
ได้กบสามตัว สองหลังแรก โอ้ยก็เป็นจังสี่ผ่านถือ
เดี๋ยว
อุ้ยฮะ ตาย ตายพี่น้อง บ้ามีค่าดีใจหลายบ่
โอ้ สั่น
มันบ่มีกบให้หน้าเปลี่ยนมันต้องไปอยู่ให้หน้าเขาดิเดี๋ยวนี้ เบื้องหลังนี่พี่น้องผม
บ่มีคือกัน
อ่าบ่มีคือกัน
คือติง
โอ้ยมี
โอ้
คือบ่มี
มีอยู่
มีอยู่ตัวหนึ่งสองตัววะได้ปะ ว้ายเถือกพี่น้องผมเถือก
ตัวหนึ่ง
โอเค ตัวหนึ่งก็ยังดีพี่น้องผม ตัวหนึ่งก็ยังดี นำไปเรื่อยๆพี่น้อง โล่งอก โล่งอกว่ามีว่าสิบ่ถือโอ้ โล่งอกโล่งอกพี่น้องผมไป ได้สี่ตัวเนาะพี่น้องเนาะตุ่มเจ็ดหลังได้สี่ตัวแล้ว เทลงพี่น้องผมเทลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันโจก ลงไป อืมมันตัวหน่อยเนาะ อยู่หลังแรกคือตัวใหญ่เด้
เนาะ
อืมแปลก
มันอยู่สั่นตัวเขา
จังว่า ไปพี่น้องผมโอ้โอ้
เดี๋ยวหลังเดียว
เหลือหลังเดียวสุดท้ายพี่น้องผมได้หกหลังแล้วบ่นี่ มาไว้แถวบ่ใส่จักร้อยหลังนี่ฮะ
สองหลังนี่
สองหลังอยู่ไส
มันยามที่แล้วแล้ว
อ๋อ
นี่เก็บอยู่
อ๋อหลังสุดท้ายพี่น้องผม เป้าหมายล่าสุดของเฮา สิเป็นจังใดนั่นมาลุ้นกัน มาลุ้นกัน เยี่ยมใช่ค่อยๆพาที่ค่อยๆอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าโอ้ยคุณอยู่คุณอยู่ คุณอยู่พี่น้องคุณอยู่คุณอยู่
โอ้ ปีเดียว คุณหยัง
โอ้ บ่ถือซะ ถือบ่ บ่ดินเลยพี่น้องผม บ่ดินเลย อืม เปิดเบิ่งดีๆกันหน่อยเห็นอีหยังมันคือไอ้นี่ มีแต่ไปเชียงตายเนาะพี่น้องเนาะ สรุปแล้ว เศร้านี่ เจ็ดหลัง กับพานเธอ ได้สี่ตัวพี่น้องผมเดี๋ยวดิ หนึ่งสองสามสี่สี่ตัวเห็นปะ
ในสี่ตัว
สี่ตัวพี่น้องผมตุ่มเจ็ดหลังเนาะพี่น้องเนาะกับตุ่มเจ็ดหลัง ได้กบสี่ตัวเอาละ โอ้มองนี่สิมันคือว่าค่อยเข่าผ่านเธอ แปลกแท้ อืม
โอ้คือลมถึงแล้ว
พี่พี่มาพี่มาพี่อย่าไปยางน้ำมันลม
กบเลยเนาะ
เอาพี่น้องผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก้าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองเนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดคำบอกคำจากกิริยาท่าทางที่บ่สุภาพที่บอกไปว่ามีผ่านถือขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องผมเศร้ามาว่านมาใส่ยามมื้อแลงยามมื้อเช้าเฮาก็ได้มายามกันเนาะพี่น้องเนาะ ท่ามกลางบรรยากาศท้องทุ่งนาทางยโสธรพี่น้องเอ้ย เอา ครับพี่น้องผม โอ้ย ขอบคุณครับสวัสดีครับ